สวัสดีค่ะ คลิปนี้หนูก็จะมาอ่านพระสูตรจากหนังสือพุทธวจนะ ชุดตถาคต เรื่องหลังปรินิพพานเทวดาและมนุษย์จะไม่เห็นตถาคตอีก ภิกษุทั้งหลาย กายของตถาคตนี้มีตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปหาภพ ถูกตถาคตถอนขึ้นเสียได้แล้วดำรงอยู่ กายนี้ยังดำรงอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายยังคงได้เห็นตถาคตนั้นอยู่เพียงนั้น เพราะการทำลายแห่งกายหลังจากการควบคุมกันอยู่ได้ของชีวิต เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นตถาคตนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อขั้วพวงมะม่วงขาดแล้ว มะม่วงทั้งหลายเหล่าใดที่เนื่องขั้วเดียวกัน มะม่วงเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเป็นของตกตามไปด้วยกันนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย กายของตถาคตก็ฉันนั้น กายของตถาคตมีตัณหาเครื่องนำไปหาภพ ถูกตถาคตถอนขึ้นเสียได้แล้วดำรงอยู่ กายนี้ดำรงอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายยังคงเห็นตถาคตอยู่ชั่วเวลาเท่านั้น เพราะการทำลายแห่งกาย หลังจากการควบคุมกันอยู่ได้ของชีวิต เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นตถาคตเลย